พระมารดา แห่งแผ่นดิน ปิ่นสยาม เทิดพระนาม พระจริยา สง่าศรี ศิลปาชีพ เสริมสร้าง ทางชีวี ชาติเปรมปรี ป่ารักน้ำ ชุ่มฉ่ำชน สิริโฉม สิริกิติ์ สิริสมัย สิริชัย สิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ผล สิริเลิศ พันปีหลวง ของปวงชน สิริมงคล ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอัครพงษ์ชินประทีป ผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษา ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม สังกัดศาลจังหวัดปราจีนบุรี